ครับสำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลศพนะครับคืนแรกนะครับค่ำคืนนี้นะครับ ได้เสร็จ นะครับ ในนาม คณะศรัทธาวัดบุปผารามนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณพระสงฆ์องค์เจ้า พระเถรานุเถระพระสังฆาธิการและก็พระโยมทุกรูปนะครับได้ มาร่วมในการบำเพ็ญกุศลศพของท่าน อดีตพระใบฎีกาอุดรคุณานันโทในค่ำคืนนี้นะครับและก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่าน รองเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มท่านพระครูสิริปริยัตยานุสารพร้อมคณะสวดพระอภิธรรมจากสำนัก ครับพระครูองค์เตศและก็สวด นะครับ ขอกราบขอบพระคุณ นะครับที่ได้มารับเป็นเจ้าภาพในการเทศน์และก็สวดใน ในค่ำคืนนี้นะครับและก็คณะครูและบุคลากรโรงเรียนแม่แจ่มปาริยศึกษาวัดกู่ตวยนะครับพร้อมกันนั้นก็ขอกราบขอบพระคุณคณะศรัทธาประชาชน นะครับตั้งหัววัดหัววานะครับที่ได้ มาร่วมในงานบำเพ็ญกุศลศพนะครับของท่านอดีตพระอุดรคุณานันโท ในค่ำคืนนี้นะครับก็ ในช่วงนี้นะครับก็ทางพิธีศาสนาก็จบเรียบร้อยนะครับก็เรียนเชิญนะครับคณะศรัทธาเราจะไปฟังคลิปเชื่อนะ อยู่เป็นหมู่เป็นทีกันสัก กำนะครับทางคณะศรัทธาก็คงจะได้จัดนะครับอาหาร หวานอาหารว่างนะครับ ได้ รับรองนะครับของนี้คณะศรัทธา ที่ได้มาร่วมในงาน กันนะครับดูแล นะครับท่านผู้มีเกียรติคณะศรัทธาด้วยกันโดยเนอร์คณะศรัทธาวัดบุพารามของเรานะครับ
เป่าเลยเป่าเลย
ดูแลนะครับญาติพี่น้องเราคณะศรัทธาด้วยกันนะครับประออนนะครับกลุ่มสตรีพัฒนาน้องๆเยาวชน นะครับคณะศรัทธาเราช่วยกันพอช่วยกันกอยนะครับดูแล ผู้มีเกียรตินะครับ ช่วยกันนะครับว่าว่าจะอยู่ทางใน ศาลาพิธี เต็นท์ต่างๆหรือว่า นะครับ ตรงนี้นะครับ ทางด้านศาสนพิธีการนะครับก็ต้องขอยุติการใช้เสียงลงไว้แต่เพียงเต้าอี้นะครับขอกราบสวัสดีนะครับ
สิบ ใหญ่นะ ฮะ สิบใหญ่นะกะ ขี้ดินพวก
หมดละ
หมดละ
นี่ก็
ปะเลอะ
<laughs> เปิดเลย มีไหนมีไหน
โอ้
พูดพูด
<laughs> โอ้ยลงลงมานี่แล้ว คน
อ๋อ
สนุก เสียงซะหน่อยเหมือนกันนะมันเฮงไงอ๋อ
เฮ้ ทึกก็ก่อนนะ เนาะ
สูงอะเด้อนี่นะ
หนูไม่มีนี่พูด มาแซ่ โอ้นิ้วมันบัดอันนี้มันจะ